ก็คลิปนี้ก็จะมาให้ดู การเจาะยางเข็มแรกของฤดูกาลนะครับ แปลงนี้เป็นแปลง สองห้าหนึ่ง ยางอายุ สิบสาม ปีนะครับ หลังจากที่ติดตั้งอุปกรณ์ไว้แล้วนะครับ แล้วก็เติมฮอร์โมนไป เทคนิคนะครับ ก็คือเติมไว้ สอง วัน ก่อนการเจาะนะครับ อันนี้ก็เติมไว้ สอง วันครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วช่วงเย็นของวันที่ครบเนี่ยเราก็มาเจาะ พอเจาะเสร็จปุ๊บผมก็เดินเลาะให้ดูว่าผลผลิตในการเจาะเข็มแรกเนี่ยการอัตราการไหลน้ำยางก็จะไหลแบบ ช้าๆประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าฮอร์โมนเอทิลีนเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ต้องใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณสักสามครั้งโดยการเติมฮอร์โมนไปอย่างน้อยสองครั้งนะครับ ระบบเจาะเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเราติดตั้งอุปกรณ์เราจะเติมฮอร์โมนทิ้งไว้ สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วใช้ระบบเจาะหนึ่งวันพักสองวัน เติมฮอร์โมนหนึ่งครั้งเจาะได้สองครั้ง ทีนี้เนี่ยในส่วนของ การเติมฮอร์โมนแล้วเจาะสองครั้ง พอครบสองครั้งปุ๊บเราเติมฮอร์โมนอีกแล้วก็เจาะ ได้อีกสองครั้งนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาดูปริมาณผลผลิตนะครับ อันนี้คือปริมาณผลผลิตเข็มแรก ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ต้นที่มากหน่อยก็ประมาณหนึ่งในห้าของของถ้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะออกยังไม่เยอะ และน้ำยางก็จะค่อยมากขึ้นในเข็มที่สาม เข็มที่สี่ หลังจากที่เราเติมฮอร์โมนครั้งที่สองไปแล้วเนี่ย พอผลผลิตเริ่มเยอะแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะยืด การเติมฮอร์โมนได้นะครับ โดย ปกติแล้วเนี่ยเราเติมหนึ่งครั้งเนี่ยเราเจาะได้สองครั้งนะครับ ถ้าผลผลิตเยอะขึ้นเนี่ยเราเติมหนึ่งครั้งเราอาจจะเจาะได้สามครั้ง ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้น แต่ละสวนไม่เท่ากันนะครับ ที่ไหนสมบูรณ์ดีเนี่ยการเติมฮอร์โมนสองครั้งอาจจะได้เยอะเลยแล้วก็ยืดนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็น แนวทางให้ท่านศึกษาดูนะครับ ว่าการใช้ระบบเจาะเนี่ยปริมาณผลผลิตเนี่ยครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเป็นอย่างไรผมจะค่อยๆอัปเดตนะครับ ตามเวลาที่มีนะครับว่า ตอนนี้ผลผลิตเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อให้พี่น้องที่สนใจได้ศึกษานะครับ อย่างบางท่านเนี่ยยังลังเลอยู่นะครับว่า ทำดีไม่ทำดีนะครับผลผลิตจะเยอะจะน้อยยังไงมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรก็ ติดตามช่องหนุ่มสวนยางทาง YouTube นะครับ Facebook หรือ TikTok ไว้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ